ตอนที่322บุรุษที่13ฟ่านเสียนทวนคำเถี่ยเซี่ยง กวาดตามมองธงสีเขียวผืนนั้นหยีตาลงเล็กน้อยโบกแขนเสื้อเดินกลับเข้าสถานศึกษาทอดทิ้งคนชุดเขียวนั้นอยู่ด้านนอก เหล่ามือกระบี่ตึกที่6สำนักตรวจสอบกวาดมองคนชุดเขียวอย่างระแวดระวังแวบหนึ่งพลอยล่าถอยกลับไปพวกมันแม้ไม่เข้าใจว่าใต้เท้าถี่สือไฉนสั่งห้ามไม่ให้พวกตนออกตามล่ามือธนูนั้น แต่คำสั่งสำนักดุจขุนเขาไม่มีผู้ใดมีความเห็นเป็นอื่นคนชุดเขียวนั้นเอียงศีรษะเล็กน้อยมือถือธงสีเขียวคล้ายตะลึงลานอยู่บ้างเกล็ดหิมะก็ปลิวโปรยสะสมอยู่บนสองไหล่มันภาพเหตุการณ์น่าประหลาดแท้หลังจากถูกลอบสังหารฟ่านเสียนยังสงบนิ่งราวกับไม่มีเรื่องราวใดทั้งไม่ไต่ถามไม่สนใจคนชุดเขียวที่ปรากฏตัวที่เบื้องหน้าต้านทานลูกธนูล่าวิญญาณดอกนั้นให้กับตนเองคล้ายไม่มีความสนใจกล่าววาจาคนชุดเขียวนั้นมองดูประตูที่ปิดสนิทสั่นศีรษะยิ้มออกมาครุ่นคิดว่าใต้เท้าเสี่ยวฟ่านเป็นบุคคลประหลาดสมคำร่ำลือมันจัดแจงเสื้อผ้าเดินถึงหน้าประตูไม้ของสถานศึกษาเคาะประตูด้วยมารยาทอันดีสองคราสักครู่ให้หลังที่หลังประตูบังเกิดเสียงฟ่านเสียนดังว่าเชิญเข้ามา คนชุดเขียวนั้นพิงธงสีเขียวอยู่ข้างประตูไม้ของสถานศึกษา น้ำหิมะบนผืนธงหยดหยาดใส่พื้นเป็นด่างดวงมันก้มศีรษะลงมุมปากปรากฏรอยยิ้มวุบหนึ่งทั้งไม่แสดงความเคารพต่อฟ่านเสียนกับหัวเราะบางเบากล่าวว่าหากเปรียบเทียบกับคำร่ำลือใต้เท้ายังเพิ่มความบุ่มบ่ามอีกหลายส่วน ฟ่านเสียนยื่นสองมือไปเบื้องหน้าผิงไฟเพิ่มความอบอุ่นยังคงไม่เอ่ยปากคนชุดเขียวนั้นกล่าวอย่างขุ่นข้องใจว่านี่เป็นการปฏิบัติต่อแขกเหรื่อของใต้เท้าหรือ ฟ่านเสียนถูมือทั้งสองรับถุงสุราจากมือผู้ใต้บังคับบัญชาดื่มสุราสองอึกกล่าวอย่างเฉยชาว่า ฟ้าน้ำแข็งดินเหน็บหนาวท่านเคาะประตูเราขุนนางก็ให้ท่านเข้ามาหลบลมหิมะ นี่เป็นเราขุนนางเห็นอกเห็นใจประชาราษฎร์แต่ไม่ได้ยึดถือท่านเป็นแขกเหรื่อคนชุดเขียวนั้นกล่าวถามว่าหากว่าเราไม่เคาะประตูใต้เท้าจะไม่ต้อนรับเราหรือใต้เท้าไม่มีคำพูดใดคิดถามเราหรือ ฟ่านเสียนกวาดมองมันอย่างเย็นชาแต่ไม่อาจเห็นโฉมหน้าของคนชุดเขียวชัดตาจึงกล่าว ท่านมีคุณสมบัติใดให้ข้าพเจ้าต้อนรับท่านข้าพเจ้ามีเรื่องใดต้องสอบถามท่านหรือ เห็นคนผู้นี้มีขนคิ้วดั่งกระบี่ สองตาอ่อนโยนประดุจหยก ริมฝีปากเบาบางรั้นขึ้นเล็กน้อย ลดความเกรี้ยวกราดดุร้ายไปหนึ่งส่วน เพิ่มความสนิทสนมอีกหลายส่วน หน้าตาหมดจดสดใส อายุก็อ่อนเยาว์ยิ่ง แม้แต่ฟ่านเสียนยังชมดูจนตะลึงลานต้องยิ้มพลางครุ่นคิด เจ้าผู้นี้กลับน่าดูนักเพียงด้อยกว่าเราเล็กน้อย คนชุดเขียวนั้นคล้ายนึกไม่ถึงว่าฟ่านเสียนมีท่าทีที่ชืดชาถึงเพียงนี้ ต้องฝืนยิ้มพลางกล่าวว่า ใต้เท้าใหญ่ต้องปฏิเสธผู้คนจนห่างไกล ฟ่านเสียนจิบสุราอีกคำหนึ่ง พลางล้างสายตากลับจากใบหน้าอันหล่อเหลาของอีกฝ่าย กล่าวอย่างเฉยชาว่า หรือว่าท่านมีความดีความชอบต่อข้าพเจ้า คนชุดเขียวนั้นขบคิดแล้วกล่าว ถึงแม้ว่าคืนนี้เราไม่อยู่ที่นี่ ลูกธนูดอกนั้นก็ไม่อาจทำร้ายใต้เท้าได้ นี่ยังคงเป็นถ้อยคำที่กล่าวไว้ ฟ่านเสียนวางถุงสุราไว้ที่ข้างกาย จากนั้นมองดูมันกล่าวเสียงราบเรียบว่า ในเมื่อท่านไม่ได้มีส่วนช่วยอันใดต่อข้าพเจ้า ก็อย่าได้คาดหวังว่าข้าพเจ้าจะจดจำน้ำใจของท่านไว้ ประการนี้ท่านควรเข้าใจให้ดี คนชุดเขียวนั้นงงงันวูบจึงกล่าว ถูกแล้ว ฟ่านเสียนกล่าวอีกว่า เราขุนนางไม่ได้ติดค้างท่าน ท่านคิดหลบลมหิมะก็หลบไป มีคำพูดคิดกล่าวก็บอกกล่าว แต่อย่าได้แซง เป็นลับๆล่อๆ หรือลึกล้ำสุดจะยัง ข้าพเจ้าตั้งข้อรังเกียจต่อข้อนี้ยิ่ง คนชุดเขียวนั้นฝืนยิ้มพลางกล่าวว่า ใต้เท้ากล่าวถูกต้อง ฟ่านเสียนพลันโน้มตัวไปข้างหน้ากล่าวอย่างจริงจังว่า ยังมีท่านตระเตรียมให้ข้าพเจ้ารับตัวท่านไว้หรือ นับตั้งแต่โบราณกาลจวบปัจจุบัน นับตั้งแต่ประวัติศาสตร์จนถึงเรื่องเล่าขาน การพบกันกลางท้องทุ่ง นายเหนือผู้ยิ่งใหญ่กับขุนนางที่เปรื่องปราด ถูกกงล้อประวัติศาสตร์ชักนำให้มาพบกัน บังเกิดเป็นเรื่องราวของผู้นำปฏิบัติต่อผู้มีความรู้ความสามารถด้วยมารยาทอันดีผู้อยู่เบื้องล่างก็ปวารณาตัวรับใช้ ผู้อยู่เบื้องล่างก็ปวารณาตัวรับใช้ตระเกงว่ายังไม่เคยมีคนกล่าวอย่างเปิดเผยตรงๆ ทั้งไม่ไว้หน้าเช่นฟ่านเสียนมาก่อน ฟ่านเสียนจ้องจับมองตาของคนชุดเขียวกล่าวว่า อย่าได้คาดหวังว่าระหว่างพวกเรามีความสัมพันธ์ที่เท่าเทียมกัน ท่านคิดเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของข้าพเจ้าก็ยืนอยู่เบื้องล่างของข้าพเจ้าต้องสำรวมตัวเอง ไม่ว่าการพูดจาการกระทำตลอดจนท่าที หรือแม้แต่ความคิดอ่าน ล้วนแต่ต้องอยู่ต่ำกว่าของเราขุนนาง มันยืดตัวตรงกล่าวอย่างเฉยชาว่าหากหวังให้ข้าพเจ้ารับตัวท่านไว้ก็ต้องเลิกล้มความฝันที่ตรงข้ามกับความเป็นจริง ตลอดจนศักดิ์ศรีของตัวเองโลกนี้หาได้ขาดแคลนผู้หนึ่งผู้ใดก็หมุนต่อไปไม่ได้เราขุนนางมีนิสัยแปลกประหลาดทั้งไม่มีความรักชอบชุบเลี้ยงคน คนชุดเขียวนั้นถูกคำพูดเหล่านี้ของฟ่านเสียนโจมตีไม่เบาสร้างความอัดอั้นตันใจจนยืนอยู่กลางห้องเงียบงันเนิ่นนานค่อยฝืนยิ้มออกมากล่าวว่าใต้เท้าวางอำนาจขู่เข็ญจริงๆ ฟ่านเสียนตัดบทว่าเพราะว่าเราขุนนางมีคุณสมบัติเช่นนี้ ไม่รอให้คนชุดเขียวเอ่ยปากก็กล่าวสืบต่อหากว่าท่านมีอันใดคิดกล่าวก็บอกกล่าวออกมาไม่เช่นนั้นก็นั่งผิงไฟที่มุมห้องพอหิมะหยุดตกให้จากไป คนชุดเขียวนั้นคิดไม่ถึงว่าเหตุการณ์จะพัฒนาไปในรูปแบบเช่นนี้อดสั่นศีรษะมิได้ มันคิดอ่านวางแผนว่าจะเข้าใกล้ฟ่านเสียนก่อนที่อีกฝ่ายจะกลับเข้าสู่มหานครเพื่อสื่อสารบางอย่างต่อฟ่านเสียนมันยังบังเอิญล่วงรู้ที่มาของลูกธนูดอกนั้นจึงหาโอกาสเช่นนี้ปรากฏตัวขึ้นในเบื้องหน้าฟ่านเสียน ความจริงเข้าใจว่าจะได้รับความรู้สึกที่ดีจากอีกฝ่ายคิดไม่ถึงฟ่านเสียนแม้ไม่ระแวงสงสัยแต่ก็เปิดโปงความคิดของตนเองด้วยท่าทีที่แข็งกร้าว คนชุดเขียวนั้นใคร่ครวญเล็กน้อยแล้วกล่าวการเดินทางกลับมหานครครั้งนี้เฉาหมินอาจสามารถอารักขาใต้เท้าบ้าง เฉาหมินเฉาหมินเฉาหมินคือ คำเรียกตัวเองเป็นราษฎรธรรมดาเฉาหมิน ฟ่านเสียนสั่นศีรษะกล่าวว่าเหตุผลไม่เพียงพอเราท่านต่างก็ทราบว่าที่มาเป็นลูกธนูขนาดเล็กเราขุนนางยังไม่เห็นมันอยู่ในสายตา คนชุดเขียวนั้นขบคิดอีกครู่หนึ่งค่อยทอดถอนใจกล่าวว่าเรายังส่งข่าวต่อใต้เท้าประการหนึ่ง ข่าวอันใดข่าวจากตะวันออกฟ่านเสียนพลันเงยหน้าขึ้นจับจ้องมองตาของคนชุดเขียวคนชุดเขียวมีสีหน้าเป็นปกติไม่เปลี่ยนแปลงคนผู้นี้เป็นชายหนุ่มที่โดดเด่นแห่งยุคดังนั้นแม้เผชิญกับศักดานุภาพของฟ่านเสียนยังรักษาความเยือกเย็นไว้ ฟ่านเสียนพลันปรบมือคราหนึ่ง มือกระบี่และหน่วยสอดแนมของสำนักตรวจสอบในสถานศึกษาพากันผุดลุกขึ้น เดินออกจากประตูใหญ่หงฉางชิงยังหันมาปิดประตูไม้ลงยกพื้นที่ให้กับฟ่านเสียนและคนชุดเขียวนั้น รอจนในสถานศึกษากลับคืนสู่ความเงียบสงบ คนชุดเขียวนั้นค่อยยิ้มพลางประสานมือคารวะกล่าวว่า นครตงอีน้อมคำนับใต้เท้าถีซือ ฟ่านเสียนนิ่งเงียบงันสูดลมหายใจลึกๆบังคับตัวเองกลับคืนสู่ความสงบ ลูกตาทอประกายเย็นเยียบวุบหนึ่งกล่าวเสียงเย็นชาว่า ประกาศนามของท่าน ศิษย์คนที่13แห่งกระท่อมกระบี่เถียเซี่ยง ฟ่านเสียนจับจ้องมองคนชุดเขียวนั้นกล่าวว่ากระบี่สี่ทัศนาเพียงรับศิษย์12คนมิหนำซ้ำเราคุ้นนางไม่เคยได้ยินว่านครตงอีมีชายหนุ่มชื่อเถียเซี่ยง คนที่เราคุ้นนามไม่เคยได้ยินมาจะไม่ดำรงคงอยู่ ด้วยเครือข่ายที่สำนักตรวจสอบวางไว้ทั่วแผ่นดินคำพูดของฟ่านเสียนนี้กล่าวด้วยความเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยม คนชุดเขียวนั้นก้มศีรษะนิ่งเงียบงันอยู่ครู่หนึ่งค่อยยิ้มออกมากล่าวว่า ข้าพเจ้ามีชื่อจริงว่าหวังซีได้รับคำสั่งอาจารย์เดินทางมาท่องเที่ยวหาประสบการณ์ที่รัฐชิ่ง จึงเปลี่ยนชื่อเป็นเถียเซี่ยง ฟ่านเสียนทวนคำว่าหวังซีหรือชื่อที่ดี คนชุดเขียวที่เรียกว่าหวังซียิ้มพลางกล่าวว่าชื่อไม่แน่ว่าจะดีแต่ว่าคนยังมีประโยชน์อยู่บ้าง ยามนี้ฟ่านเสียนความจริงสมควรถามว่านครตงอีท่านกับสำนักตรวจสอบเราเพราะความแค้นกัน เหตุใดท่านจึงเสนอตัวมาเข้าร่วมกับเรา แต่ที่น่าประหลาดคือฟ่านเสียนไม่เอ่ยปากถามหวังซีก็ไม่ชิงอธิบายบอกกล่าว ชายหนุ่มทั้งสองล้วนมีสติปัญญาและความคิดอ่านเกินวัย ในเวลาอันสั้นต่างเข้าใจความนึกคิดของอีกฝ่าย สำหรับกับฟ่านเสียนเห็นว่านครตงอีสมควรส่งคนมาติดต่อกับตนเองตั้งแต่แรก เพียงนึกไม่ถึงว่าผู้มากลับเป็นชายหนุ่มที่ไม่อาจมองทะลุปรุโปร่งคนหนึ่ง จริงอยู่นครตงอีกับจางกงจูมีความสัมพันธ์อันดีตลอดมา คาดว่ากระบี่สี่ทัศนาก็เป็นเช่นเดียวกับเยี่ยหลิวหวิน ถูกวางตัวอยู่ในตำแหน่งสูงในชมรมจินซาน แต่ฟ่านเสียนทราบว่าในโลกนี้ไม่มีศัตรูถาวรและไม่มีสหายตลอดกาล มีแต่ผลประโยชน์ที่สำคัญที่สุด ถึงแม้ว่าครั้งกโนนกระบี่สี่ทัศนาเป็นคนปัญญาอ่อน แต่อาศัยกระบี่เดียวปกปักรักษานครตงอีกับแว่นแคว้นโดยรอบเป็นเวลา20 ปี ที่พึ่งพาย่อมไม่เพียงเป็นกระบี่ในมือเท่านั้น ผู้ปกครองประเทศย่อมต้องสุขุมรอบคอบ ภายใต้แรงกดดันของชาติรัฐที่เข้มแข็งเช่นรัฐชิ่ง หากนครตงอีคิดดำรงคงอยู่สืบไป ย่อมต้องรักษาสายสัมพันธ์อันดีกับผู้นำระดับสูงของรัฐชิ่ง เพราะเหตุนี้จึงพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ระหว่างกระบี่สี่ทัศนากับจางกงจู แต่พร้อมกับการปรากฏตัวของฟ่านเสียน โครงสร้างทางอำนาจของรัฐชิ่งเกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ โดยเฉพาะหลังจากที่ควบคุมสำนักตรวจสอบกับท้องพระคลัง ฟ่านเสียนมีขุมกำลังที่ส่งผลคุกคามต่อนครตงอี เมื่อเปรียบเทียบกัน เบี้ยในมือของจางกงจูยิ่งมายิ่งน้อยลง ไข่ไก่ไม่สมควรวางอยู่ในตะกร้าใบเดียว เบี้ยในมืออย่าได้ทุ่มแทงตาเดียว หญิงสาวในบ้านไม่ควรแต่งเข้าบ้านเดียว กัน <laughs> ทั้งหมดนี้ล้วนมีความเสี่ยงสูง ตอนนี้กระบี่สี่ทัศนายังทุ่มแทงฝ่ายจางกงจู ความสัมพันธ์อันแนบแน่นระหว่างนครตงอีกับทางแดนสินหยาง สุดที่ฟ่านเสียนจะแทนที่ได้ อย่าว่าแต่นับตั้งแต่ฟ่านเสียนออกท่องเที่ยวก็เพราะความแค้นกับนครตงอีอย่างที่ไม่อาจไกล่เกลี่ยได้ ยกตัวอย่างเช่น นักฆ่าหญิงบนถนนหนิวหลางทั้งสอง ยังมีการสอดมือของหวินจือหลางที่ทะเลสาบสีหู แต่ว่านครยังตงอียังต้องติดต่อกับฟ่านเสียน หากว่าจางกงจูถูกโค่นล้มลง ฟ่านเสียนจะเป็นตัวเลือกอันดับแรกของนครตงอีก่อนที่จะเลือกตัว นครตงอีต้องแสดงมิตรไมตรีของตนเองก่อน การเมืองเป็นเรื่องที่แปลกประหลาด ตอนนี้ฟ่านเสียนกับนครตงอียังตั้งประจันหน้าเป็นศัตรูกัน แต่ทั้งสองฝ่ายต่างทราบแน่แก่ใจว่า ระหว่างที่เป็นศัตรูจะทดลองติดต่อกันดู วันนี้ยังต้องต่อสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตาย วันหน้าไม่แน่ว่าจะดื่มสุราโอภาปราศัยกัน ภายใต้ผลประโยชน์อันมหาศาลไม่ว่าความแค้นอันใดล้วนชำระล้างได้ ถึงแม้ฟ่านเสียนไม่คาดคิดเช่นนี้ แต่กระบี่สี่ทัศนาต้องคาดคิดเช่นนี้ แต่ว่าฟ่านเสียนทราบดีว่านครตงอีกับตนเองได้แต่พบปะอย่างลับๆ ตอนนี้กระบี่สี่ทัศนายังคงทุ่มเบี้ยอยู่ที่จางคงจู เช่นเดียวกับที่หลินเซี่ยงแหยมหาเสนาบดีแซ่หลินแยกแยะที่เมืองอู่โจวว่า หากเกิดเหตุการณ์เช่นนั้นจริง นครตงอีจะอยู่รอดปลอดภัยเป็นเวลาหลายสิบปี ไหนเลยต้องมาหาเรา ดังนั้นวันนี้ที่คนชุดเขียวหวังซีมาพบปะตนเอง เพียงเป็นการปูทางล่วงหน้าเท่านั้น ฟ่านเสียนกล่าวถามว่านี่เป็นความคิดของท่านอาจารย์ท่าน หรือว่าเป็นความคิดของนครตงอี หวังซีขบคิดเล็กน้อยจึงตอบว่าเป็นความคิดของอาจารย์เรา ระหว่างหนึ่งถามหนึ่งตอบนี้ทั้งสองฝ่ายทราบดีว่าการพบปะครั้งนี้ยังไม่อาจยกขึ้นมาบนโต๊ะ นี่เป็นหมากที่ซ่อนเร้นของกระบี่สี่ทัศนา ไม่อาจให้ผู้ใดพบเห็นได้ ฟ่านเสียนถามตรงๆว่าข้าพเจ้าจะได้ประโยชน์อันใด มันกล่าวโดยไม่ไว้หน้าว่ากระท่อมกระบี่ส่งยอดฝีมือชั้นที่9ขบวนหนึ่งไปยังแดนเจียงหนันคิดฆ่าข้าพเจ้า ท่านเพียงกล่าวคำเดียวก็ให้ข้าพเจ้าถือว่าไม่มีเรื่องใดเกิดขึ้นหรือ หวังซีบอกกล่าวว่าไม่มีประโยชน์มีแต่การแสดงออก มันอธิบายว่านครตงอีกับไต้เท้ายังเป็นศัตรู แต่ว่าข้าพเจ้าไม่ใช่ ข้าพเจ้าเป็นการแสดงท่าทีของอาจารย์เรา แม้แต่ในนครตงอีก็มีคนล่วงรู้ถึงการคงอยู่ของข้าพเจ้าไม่กี่คน ขอเพียงใต้เท้าต้องการ ข้าพเจ้าจะยืนอยู่ข้างกายใต้เท้าตลอดกาล ฟ่านเสียนหยิบแท่งเหล็กเขี่ยถ่านไฟในกระถางปากกล่าวว่า ถึงแม้ว่าศิษย์พี่ใหญ่ของท่านรุดมาลอบสังหารข้าพเจ้าอีก ท่านก็จะยืนอยู่ข้างกายข้าพเจ้า เข่นฆ่าคนของนครตงอีให้หมดสิ้นหรือ ศิษย์พี่ใหญ่ของอันนี้ก็หมายถึงหมินจิหลางนะครับ หวังซีกล่าวอย่างจริงจังว่า ถูกแล้วผู้ที่คิดร้ายต่อใต้เท้าล้วนเป็นศัตรูของข้าพเจ้า ฟ่านเสียนหัวเราะออกมาทอดถอนใจกล่าวว่ากระบี่สี่ทัศนาเอ่ยความคิดของคนปัญญาอ่อนช่างน่าเล่นจริงๆ ขณะกล่าวมันชำเลืองมองดูปฏิกิริยาของหวังซีเมื่อตนเองกล่าวคำคนปัญญาอ่อนซึ่งเป็นข้อห้ามที่นครตงอีถือสาที่สุดอีกฝ่ายยังมีสีหน้าสงบนิ่งหาเกิดความเปลี่ยนแปลงไม่ ฟ่านเสียนหยีตาลงกล่าวว่ากระท่อมกระบี่รับศิษย์13คนในโลกนี้มี4ปรมาจารย์เพิ่มท่านอาอูจูอีกคนหนึ่งศิษย์คนสุดท้ายที่แท้จริงของราชครูขู่เหอเป็นไห่ถัง ส่วนศิษย์เพียงหนึ่งเดียวของท่านอาอูจูเป็นตนเองหากว่าคนชุดเขียวที่เบื้องหน้านี้เป็นศิษย์คนสุดท้ายของกระบี่สี่ทัศนาจริงสมควรเป็นชนชั้นอันร้ายกาจผู้หนึ่ง ฟ่านเสียนกล่าวว่าหลังจากนี้ข้าพเจ้าจะเรียกท่านเป็นหวังซือสันหลางบุรุษคนที่13แซ่หวังสือสันหลาง ท่านใจครุ่นคิดหรือไม่เราขุนนางมีนิสัยจดจำความแค้นวันหน้านครตงอีท่านจะรับใช้สตรีเสียสตินั้นลงมือต่อข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไหนเลยปล่อยปละละเว้นนครตงอีเพียงเพราะท่านคนเดียวหวังซียิ้มอย่างสง่างามกล่าวว่าหากร่วมมือจะเป็นผลดีแก่ท่านแก่ทั้งสองฝ่าย ผู้ที่ล่วงเกินใต้เท้าท่านสามารถฆ่าทิ้งไปสู้ฟู่ให้ข้าพเจ้ามาท่องเที่ยวรัฐชิ่งข้าพเจ้าย่อมต้องรักษาชีวิตไว้ให้ดี มันกล่าวเสียงราบเรียบว่าขอเพียงข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่นครตงอีก็จะดำรงคงอยู่ตามที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน คำพูดนี้ดูเหมือนธรรมดาแท้จริงแล้วไม่รวบรัดธรรมดาฟ่านเสียนก้มศีรษะครุ่นคิดแล้วกล่าวท่านก็จะเข้าสู่มหานครหรือ หวังซีขานรับว่าถูกแล้วเมื่อเป็นการท่องเที่ยวเดินทางย่อมต้องไปยังมหานครของรัฐชิ่งฟังว่ามหานครมีหออบจันทร์ภายในหอมีสาวงามนับไม่ถ้วนย่อมต้องลิ้มลองสักครา ฟ่านเสียนกล่าวโดยไม่เงยหน้าขึ้นว่าข้าพเจ้าจะไม่ลดหย่อนให้กับท่าน หวังซียิ้มพลางกล่าวว่าข้าพเจ้าทำนายดวงชะตาสามารถหาเงินได้ไม่น้อย ฟ่านเสียนกล่าวโต้แย้งว่าก่อนนี้ท่านไม่ใช่บอกว่าท่านไม่ใช่หมอดูหรอกหรือ หวังซีกล่าวเบาๆว่าใต้เท้าโชคชะตาแปลกพิสดารเช่นพายุเมฆาดารากระพริบแสงล้วนแต่ไม่แน่นอนอาศัยมนุษย์ปุถุชนไหนเลยทำนายทายทักได้ ฟ่านเสียนฉุกใจคิดชั่วครู่จึงกล่าวช้าๆว่าขอย้อนกลับมาที่หัวข้อตอนแรกหมายความว่าท่านแสดงท่าทีของกระบี่สี่ทัศนาคนเดียวหามีส่วนเกี่ยวข้องกับเป้าหมายหลักของนครตงอีไม่ หวังซีขานรับว่าสามารถกล่าวเช่นนั้น ฟ่านเสียนกล่าวคำประเสริฐพลางถูมือที่เริ่มเย็นลงยื่นมือออกไปผิงไฟใหม่มองดูถ่านไฟแดงในกระถางกล่าวว่าข้าพเจ้าไม่ชมชอบที่ระหว่างเดินทางกลับมหานครมีมือธนูอันร้ายกาจคนหนึ่งเฝ้าจับตาดูทั้งยิงธนูลักลอบทำร้ายหวังซีรับฟังอย่างเงียบงันฟ่านเสียนเงยหน้าขึ้นมองดูมันกล่าวว่าท่านไปหักธนูลับที่เบื้องนอกนั้นทิ้ง ท่านไม่รุดมาแสดงท่าทีของกระบี่สี่ทัศนาข้าพเจ้าจะขอดูท่าทีของท่านก่อนที่จะเข้าสู่มหานคร ข้าพเจ้าต้องการเห็นศีรษะของเจ้าของธนูลับนั้น หวังซียังคงนิ่งเงียบงันเนิ่นนานให้หลังค่อยผงกศีรษะรับหยิบธงสีเขียวที่พิงอยู่ข้างประตูขึ้นมาขณะจะผลักประตูออกพลันเหลียวหน้ามากล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่ใช่คนที่ชมชอบฆ่าคนไม่ทราบสามารถเปลี่ยนแปลงเนื้อหาหรือไม่ ฟ่านเสียนก้มศีรษะลงใหม่ประกล่าวอย่างเฉยชาว่าหากท่านไม่รู้จักฆ่าคน ข้าพเจ้ารั้งท่านไว้เพื่อประโยชน์อันใดหวังซีกล่าวว่าข้าพเจ้ามีฝีมือไม่ใช่ชั่วมันกล่าวเสียงราบเรียบแต่น้ำเสียงแฝงกลิ่นอายที่ลึกล้ำสุดจะอย่างกล่าวเสริมว่า ข้าพเจ้าสามารถคุ้มครองท่าน ฟ่านเสียนทวนคำคุ้มครองข้าพเจ้าพัน เบะ แบะปากกล่าวว่า แบะหรือเบะ เบะปากแบะปากกล่าวว่า ไม่เห็นว่าท่านมีคุณสมบัติกล่าววาจานี้หวังซียิ้มพลางกล่าวว่าข้าพเจ้ามีคุณสมบัติเช่นนี้ใต้เท้าสามารถทดลองดู ด้วยความสำเร็จของฟ่านเสียนในตอนนี้หวังซีกล้ากล่าวคำพูดเช่นนี้แสดงว่ามันมีความเชื่อมั่นต่อเกณฑ์มาตรฐานของตนเองอย่างยิ่ง แต่ฟ่านเสียนยังคงไม่เงยหน้าขึ้นเพียงกล่าวเบาๆว่า ยามอยู่ต่อหน้าเราขุนนางอย่าได้กล่าวอวดโอ่ รัฐชิ่งไม่ใช่นครตงอี๋ ท่านอาจนอนตายอยู่กลางท้องทุ่งได้ทุกเมื่อ โดยที่ไม่สามารถรู้ว่าเชือกคร่าชีวิตหย่อนลงมาจากที่ใด เสียงขัดคำแสงสว่างในสถานศึกษาพลันสลัวลง จู่ๆเกิดลมโชยพัด กระพือถ่านไฟในกระถางขึ้น พลังลมปราณอันกล้าแข็งแต่เร้นลับขุมหนึ่ง ครอบคลุมใส่หวังซีที่ยืนอยู่หน้าประตูอย่างรุนแรง มือที่ถือธงเขียวของหวังซีสั่นสะท้านขึ้นมา ธนูขนนกสีดำที่ปักอยู่บนคันธงพลันหักสะบั้นเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย หวังซีส่งเสียงไอสองคำถอยกายไปด้านหลังสองก้าวแต่สีหน้าปราศจากแววตื่นตระหนก กลับยิ้มออกมากล่าวว่ามิน่าเล่าศิษย์พี่ใหญ่ของเราพบความล้มเหลวที่แดนเจียงหนันที่ข้างกายใต้เท้า มียอดฝีมือคอยคุ้มครองย่อมไม่ต้องใช้สอยข้าพเจ้าเอาเถอะข้าพเจ้าจะฆ่าคนให้กับใต้เท้าสักหลายคน กล่าวจบผลักประตูออกไปจนหายลับกับม่านวิกาลขณะที่ธงสีเขียวผืนนั้นปรากฏลับล่อรำไรอยู่ใต้ราตรีหิมะ จบตอนนะครับขอบคุณครับอย่าลืมกดติดตามนะ โอ้ยง่วงนอนกัน